สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับผู้ชมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Thai BTEC Sports นะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกๆท่านนะคะออกมาชมความสนุกสนานนะคะ ที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาเข้าไปดูนะคะ การแข่งขันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ที่เจอกับสเปอร์นะคะ ซึ่ง เป็นการแข่งขันใน Premier League นะคะ ตอนกลางฤดูกาลแล้วนะคะ วันนี้จะไปดูกันว่าบรรยากาศภายในสนามเลสเตอร์ซิตี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เจอกันในคลิปนี้ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ครูชมจะพาทุกๆท่านกลับมาที่สนามเลสเตอร์ซิตี้นะคะหรือว่าสนาม King Power Stadium นั่นเองค่ะ สนาม King Power Stadium ตั้งอยู่บนถนนที่มีชื่อว่า Filbert Way นะคะซึ่งก็เป็นถนนหลักที่พาเราไปสู่สนามนี้นั่นเอง วันนี้นะคะมาถึงเร็วสักนิดนึงเพื่อที่จะมารับตั๋วนะคะ ก่อนที่จะเข้าชมภายในสนาม ตอนนี้นะคะเราเดินผ่านโซนที่เป็นที่จอดรถนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยรถยนต์หรูหราอยู่หลายคันเลย ก็แน่นอนค่ะนี่คือรถของนักเตะนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมาจอดที่ตรงนี้ก่อนที่จะไปรวมตัวกันที่สนามซ้อมนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสกลับมาที่สนามนี้เพื่อทำการแข่งขันค่ะ สำหรับแฟนๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงที่สนาม King Power Stadium แล้วเนี่ย บางคนนะคะก็จะไปรับตั๋วที่ Reception นะคะ ซึ่งอยู่หลังป้าย LCFC ตรงนี้เลยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็จะไปต่อคิวเพื่อที่จะไปรับตั๋วซึ่งอยู่ด้านหน้า เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะมานะคะ ถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์คุณวิชัยค่ะ ซึ่งอยู่หน้าสนาม King Power Stadium นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีแฟนๆ หลายคนที่มาถึงกันแล้วนะคะ เขาก็จะมานั่งอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะนั่งดูกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่รอบๆ สนามนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะเข้าไปชมภายในสนามค่ะ
ที่ด้านข้างของอนุสาวรีย์คุณวิชัยนะคะเขาก็จะมีการตั้งนะคะเป็นซุ้มแล้วก็เอาไว้สำหรับแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะในระหว่างที่รอให้แฟนบอลเนี่ยเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าสนาม ซึ่งตรงนี้นะคะนอกจากจะมีกิจกรรมให้ทำแล้วก็ยังมีอาหารขายด้วยนะคะ เช่นอันนี้จะเป็น Burger Vans นะคะซึ่ง แฟนๆสามารถมาหาซื้อได้
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ เจ้าหน้าที่ที่สวมชุดสีเหลืองเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะ เขาก็จะมาคอยยืนนะคะกันแฟนจากทีมเยือนนะคะ ที่จะมาชมการแข่งขันภายในสนามให้ออกจากแฟนทีมเหย้านะคะ ในกรณีที่เกิดมีการปะทะกันอย่างกลุ่มฮูลิแกนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ไม่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นค่ะ
ที่เราเห็นเป็นตู้สีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับขาย Match Day Magazine ให้กับแฟนบอลนะคะ Match Day Magazine เนี่ยก็จะมีความสำคัญในแง่ที่ว่าเป็นเอกสารที่ระลึกนะคะ เขาก็จะบอกว่าวันนี้ใครแข่งกันบ้างนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาสาระอะไรบ้างบทสัมภาษณ์ของใครบ้างนะคะ ซึ่ง Match Day Magazine ที่จำหน่ายอยู่ที่ Leicester City เนี่ยราคาเล่มละ3ปอนด์50นะคะ ถือว่าเป็นของที่ระลึกแล้วก็เอาไว้สำหรับ เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาก็จะมีบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมตช์นั้นๆในแต่ละยุคค่ะ ต่อมานะคะเราเดินมาตรงโซนที่จอดรถค่ะที่เห็นเป็นซุ้มอยู่ตรงนี้เอาไว้สำหรับจอดจักรยานนะคะแล้วก็จะมีรถ ambulance นะคะคอยจอดรอเผื่อในกรณีฉุกเฉินเดินมาเรื่อยๆค่ะถึงสวนคุณวิชัยกันแล้วนะคะวันนี้นะคะท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆอากาศก็ค่อนข้างหนาวแล้วก็ลมค่อนข้างแรงค่ะแต่ว่าก็เริ่มมีแฟนบอลนะคะเดินทางมาถึงที่สนามเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็มาที่สวนคุณวิชัยค่ะส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะมาวางดอกไม้กันนะคะหรือว่าบางทีก็จะมานั่งพักผ่อนนะคะหลีกหนีความสับสนวุ่นวายที่อยู่ด้านหน้าสนามนะคะแล้วก็มาชมความสวยงามรวมกระทั่งถึงมาทักทายคุณวิชัยนะคะแล้วก็ขอพรให้เกมการแข่งขันในวันนี้ชนะค่ะ ใครที่อยากจะแวะมาชมสวนคุณวิชัยนะคะอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาเฉพาะในวัน match day นะคะมาในวันธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะเปิดให้สำหรับทุกๆคนนะคะสามารถที่จะแวะเข้ามาชมความสวยงามของสวนได้ค่ะ
วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นวันที่มีแมตช์เราก็จะได้เห็นความแตกต่างจากวันที่ครูชมเคยพามาซึ่งเป็นวันที่ไม่มีคนมาชมในสนามนะคะจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นที่จอดรถของสตาฟแล้วก็จะมีนะคะที่จอดรถสำหรับแฟนซึ่งนั่งวีลแชร์มาแบบนี้ด้วยนะคะเขาก็จะสามารถมาจอดรถแล้วก็ลงจากบริเวณนี้เพื่อที่จะเข้าชมนะคะภายในสนามโดยผ่านประตูด้านหลังทางนี้เลยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะรถคันสีเขียวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นรถถ่ายทอดสดค่ะซึ่งเขาก็จะทำการยิงสัญญาณนะคะจากภายในสนามเพื่อที่จะถ่ายทอดไปตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆให้เราได้ชมกันนั่นเองค่ะใหญ่โตอลังการมากเลย ตอนนี้นะคะก็เริ่มเห็นแฟนบอลเดินทางมาที่สนามกันเยอะพอสมควรแล้วค่ะก่อนที่จะเข้าไปชมการแข่งขันนะคะส่วนมากเนี่ยเราก็จะเดินเข้าไปใน fan store เพื่อที่จะไปจับจ่ายซื้อของนะคะของที่ระลึกต่างๆอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวด้านนอกนะคะแฟนบอลก็เข้ามาเพื่อที่จะมาหาซื้อนะคะผ้าพันคอเป็นของที่ระลึกแล้วก็สามารถใส่ให้ความอบอุ่นในระหว่างที่ชมการแข่งขันไปด้วยหรือว่าจะเป็นหมวกก็ได้นะคะมีถุงมือนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่อยากจะหาซื้อพวกเสื้อแข่งนะคะเป็นของที่ระลึกเนี่ยก็จะมีหลากหลายทั้งเสื้อแข่งที่เขียนชื่อนักเตะเอาไว้อยู่แล้วด้านหลังนะคะหรือว่าเราอาจจะซื้อเสื้อแข่งเปล่าๆเพื่อที่จะเอาไป personalize นะคะหรือว่าเขียนเป็นชื่อตัวเองด้านหลังได้ด้วยนะคะตรงนี้เขาก็จะมีบริการในการที่จะ พิมพ์นะคะชื่อของเราพร้อมทั้งเบอร์ที่เราต้องการนะคะไปที่ด้านหลังของเราแล้วก็สามารถที่จะ ซื้อกลับไปได้เลยในวันนั้นนะคะก็สะดวกมากๆเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราคานะคะอันนี้เนี่ยก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ของ lcfc.com ได้เลยค่ะ
ใครที่อยากจะได้นะคะสินค้าที่ระลึกของทีม Leicester City นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแข่งนะคะชุดแข่งตุ๊กตาผ้าพันคออะไรต่างๆเนี่ยสามารถหาซื้อออนไลน์ได้นะคะที่ lcfc.com นะคะหรือว่าถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็ไปที่เว็บไซต์นะคะ lcfcthai.com นะคะ ซื้อหาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะแล้วเขาก็จะส่งไปให้ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะมาที่สนามนะคะก็มาซื้อที่ LCFC Fan Store ได้ตลอดเลยนะคะเขาก็ไม่ได้ปิดนะไม่ว่าจะเป็นวันแข่งหรือว่าไม่มีแข่งเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อของที่ระลึกได้ค่ะ มีคนถามว่าครูชมเนี่ยมาที่ fan store ของหลายๆสโมสรเนี่ยซื้ออะไรกลับไปบ้างรอติดตามชมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูชมจะมีคลิปพิเศษนะคะรวบรวมของที่ระลึกที่ครูชมซื้อจากแต่ละสโมสรเนี่ยมาอวดเพื่อนๆในช่อง Thai BTEC Sports กันด้วยค่ะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะคะว่าสนามเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีความจุอยู่ที่ 32,261 ที่นั่งนะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาก็จะลงมือก่อสร้างนะคะเพื่อที่จะต่อเติมสนามเพื่อที่จะรองรับคนดูให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ใกล้จะถึงเวลาการแข่งขันแล้วนะคะกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ยังคงดำเนินไปค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนักเตะของทีมสเปอร์นะคะได้เดินทางมาถึงที่สนาม King Power Stadium นะคะโดยรถโค้ชกันแล้วแฟนบอลนะคะของทั้ง2ทีมก็เริ่มที่จะไปออกันตรงบริเวณด้านหน้าของสนามนะคะตรงโซนที่เขาจัดไว้ให้สำหรับแฟนๆเนี่ยสามารถที่จะมายืนรอนะคะถ่ายรูปนักเตะนะคะที่กำลังเดินลงจากรถโค้ชแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะหลายๆคนก็พร้อมที่จะเข้าไปในสนามกันแล้วนะคะถ้ามีตั๋วก็เดินผ่านเข้าไปในประตูแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้ามาทางช่องที่เป็น Hospitality นะคะจะต้องได้ตั๋วแบบพิเศษนะคะจะต้องมีการสแกนแบบนี้เพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปบนอาคารนะคะเพื่อไปยังห้องรับรองที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ เราเดินขึ้นมาจาก reception นะคะซึ่งอยู่ตรงชั้น ground หรือว่าจริงๆมันก็คือชั้น 1 นั่นเองนะขึ้นมาที่ชั้น 2 แต่ในอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า level 1 นะคะเพื่อที่จะตรงไปยังบริเวณห้องที่เราจะได้นั่งพักผ่อนตรงนั้นนะคะเรียกว่า Keith Weller Lounge จะได้ผ่านในบริเวณที่มีการขายนะคะเครื่องดื่มแล้วก็อาหารอยู่บริเวณด้านนอกอย่างนี้นะคะสามารถที่จะมาหาซื้อแล้วก็นั่งรอกันได้เมื่อมองลงไปด้านล่างก็จะเห็นว่าเหล่าแฟนนะคะก็ยังคงเนี่ยมารอขอลายเซ็นอยู่เลยค่ะและนี่ก็คือยูริติลมองนะคะซึ่งวันนี้ไม่ได้ลงแข่งเพราะว่ายังเจ็บอยู่เนาะ โอเคค่ะนี่ก็คือ Keith Weller Lounge นะคะข้างในก็จะมีที่นั่งนะคะสามารถที่จะนั่งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่งกันเป็นครอบครัวก็ได้นะคะเขาจะมีวิดีโอนะคะเป็นจอสกรีนใหญ่ๆให้ดูแล้วก็มีการขายเครื่องดื่มแล้วก็มีการขายอาหารด้วยนะคะภายในบริเวณสามารถที่จะจับจองนะคะมุมที่ นั่งได้อย่างสบายใจนะคะแล้วก็มองเห็นบริเวณข้างล่างแบบนี้นะคะ
มองลงไปนะคะก็จะเห็นว่าเหล่าแฟนทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะก็ทยอยกันเข้ามาในสนามทางฝั่งนี้แล้วนะคะซึ่งได้จัดเอาไว้สำหรับแขกเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะค่ะ ก่อนจะเริ่มคิกออฟนะคะเราก็ควรที่จะเข้ามานั่งรอตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ให้นะคะออกมาในสนามแล้วตอนนี้ค่ะก็มีผู้ชมนะคะทยอยกันเข้ามาจับจองที่นั่งกันแล้วแล้วก็บนพื้นหญ้านะคะก็จะเห็นได้ว่ามีนักกีฬาจากทั้ง2ทีมนะคะลงมาวอร์มร่างกายกันแล้วรวมถึงมีสื่อมวลชนนะคะที่ลงไปทำข่าวถ่ายทอดสดกันนะคะกำลังคึกคักกันมากเลย ตรงโซนที่ครูชมได้เข้ามานั่งชมในวันนี้นะคะก็จะอยู่ด้านใต้ของ Press Box นะคะหรือว่าบริเวณที่นั่งของนักข่าวนะคะซึ่งในหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา 2021-2022 ครูชมก็เคยได้นั่งตรงนี้มาก่อนค่ะ ที่เราเห็นกำลังซ้อมอย่างขมักเขม้นอยู่นี้นะคะก็คือทีมสเปอร์นั่นเองค่ะซึ่งเดินทางไกลมาจากลอนดอนเพื่อที่จะมาแข่งกันที่เลสเตอร์ในวันนี้นะคะส่วนอีกด้านหนึ่งของสนามก็จะเป็นทีมเลสเตอร์ซิตี้ค่ะซึ่งกำลังทำการวอร์มอยู่นะคะด้วยเครื่องแบบชุดสีดำแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
ตอนนี้ผู้ชมอยู่ในสนามแล้วนะคะ ขณะนี้เนี่ยนักเตะกำลังวอร์มอยู่ในสนามเลยนะคะ ทั้งทีมสเปอร์แล้วก็ทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ การแข่งขันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ
ได้ยินเสียงดนตรีแบบนี้นะคะก็แสดงว่าการแข่งขันเนี่ยใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วทางฝั่งนู้นที่เราเห็นจะมีคนเสื้อสีเหลืองยืนคั่นอยู่ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นที่นั่งของทีมเยือนหรือว่า แฟนของทีมสเปอร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่แตกต่างออกไปจากทุกฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือภายในสนามเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ได้แจก clapper นะคะหรือว่าเป็นกระดาษที่เอาไว้ตบมือแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ธงแทนนะคะธงเนี่ยก็จะใช้สำหรับสะบัดไปมาเวลาที่ให้กำลังใจในสนามนะคะรวมถึง เวลาที่มีโมเมนต์สำคัญสำคัญนะคะเขาก็จะยกธงขึ้นมาโบกซึ่งธงนี้นะคะก็จะถูกปักเอาไว้ตามจุดต่างๆนะคะภายในสนามแล้วก็ห้ามนำกลับบ้านไปด้วยนะคะหลังจากที่เราใช้ธงนี้ในการเชียร์เสร็จแล้วเนี่ยต้องวางคืนไว้ณจุดเดิมที่เราหยิบมาด้วยค่ะ ใกล้จะถึงเวลาคิกออฟกันเต็มทีแล้วค่ะตอนนี้นะคะเขาก็เคลียร์คนออกจากสนามส่วนนักเตะนะคะก็จะเข้าไปเปลี่ยนชุดด้านในแล้วก็ตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะยกป้าย Premier League ขึ้นมาตั้งนะคะเพื่อที่จะเป็นการเปิดการแข่งขันนะคะแล้วก็บอกว่านี่คือการแข่งขันของ Premier League และก็ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องมีการชูป้ายนะคะ no room for racism นะคะซึ่งแปลว่าไม่มีที่ว่างสำหรับการเหยียดผิวนะคะหรือว่าแบ่งชนชั้นแบ่งศาสนาอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีนะคะซึ่งเป็นสโลแกนที่ยึดถือกันมานะคะในการแข่งขัน Premier League ตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมานะคะก็เป็นการบ่งบอกว่าเราทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนเชื้อชาติอะไรศาสนาอะไรก็สามารถที่จะแข่งขันใน Premier League ได้ทั้งนั้นค่ะ ตรงจอมอนิเตอร์ที่อยู่บนสนามนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีการฉายนะคะ ภาพยนตร์สั้นซึ่งเป็นประวัติของสโมสรนะคะ แล้วก็พูดถึงว่ามีนักเตะคนไหนบ้างนะคะ สร้างประวัติศาสตร์ยังไง แล้วก็ความสำเร็จที่ผ่านมาของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ซึ่งมีทั้งข้อความแล้วก็มีทั้งเสียงนะคะ ซึ่งปลุกระดมนะคะ ให้มีความฮึกเหิมขึ้นก่อนการแข่งขันนะคะ สร้างขวัญและกำลังใจให้ทั้งนักเตะแล้วก็ผู้ชมในสนามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงดนตรีร็อกเร้าใจแบบนี้นะคะ ก็รู้เลยว่าการแข่งขันใกล้จะเริ่มต้นขึ้นเต็มทีแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยกรรมการก็เริ่มลงไปในสนามแล้ว เหลือแต่นักเตะนะคะ ที่กำลังจะเตรียมตัวเดินออกมาจากอุโมงค์นักเตะนะคะ แล้วก็แฟนบอลเนี่ยพร้อมที่จะชมการแข่งขันกันแล้วค่ะ ถ้าได้ยินเสียงแตรแบบนี้นะคะ ก็รู้เลยว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่นักเตะทั้งสองทีมเนี่ยจะออกมายืนเรียงแถวกันนะคะ เพื่อที่จะพร้อมเริ่มต้นทำการแข่งขันค่ะ เพื่อเป็นการแสดงสปิริตนะคะ ก่อนการแข่งขันนักเตะทั้งสองทีมก็จะทำการจับมือกันค่ะ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้บุกหนักมากเลยค่ะ เสียงที่ได้ยินอยู่นี่นะคะ มาจากฝั่งสเปอร์ค่ะ มาไกลแต่ใจเกินร้อยค่ะ แม่น่าเสียดายจริงๆค่ะ พลาดไปนิดเดียวเอง แมดิสันสู้ๆ ส่วนที่เรากำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเพลงเชียร์ของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ มาจิ้งจอกสยามสู้เขา เข้าไปแล้วค่ะ 1 ประตูนะคะ ตีเสมอสเปอร์ได้สำเร็จค่ะ ตอนนี้นะคะ แฟนทั้งสนามเนี่ยคึกกันใหญ่เลยค่ะ ดูสิคะ
หลายๆ ครั้งนะคะที่นักเตะในสนามเนี่ยมักจะให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าคนดูที่อยู่รอบๆสนามเนี่ยมีส่วนช่วยมากๆเลย บางทีเขาก็จะตะโกนไปนะคะ บอกว่าอ้าวระวังหลังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนักเตะเนี่ยเขาก็มักจะเรียกคนดูว่า the 12 man นะคะหรือว่าผู้เล่นคนที่ 12 ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากในการแข่งขันนะคะ เพราะว่านอกจากจะมาให้กำลังใจแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังทำหน้าที่เป็นเหมือน ผู้ช่วยในสนามได้อีกด้วย ในระหว่างการแข่งขันนะคะ ก็จะเห็นมีนักเตะลงมาวอร์มที่ข้างสนามนะคะ คนดูเนี่ยก็จะเรียกชื่อเขาแล้วก็โบกไม้โบกมือค่ะ บางทีนักเตะก็จะเห็นแล้วก็หันมาโบกมือให้ อย่างคนนี้ใครเอ่ย นี่ก็คือเจมี่ วาร์ดี้นั่นเองค่ะ ลงมาเตรียมวอร์มแล้วแสดงว่าอีกไม่ช้าก็คงจะได้ลงเล่นแล้ว ช่วงเวลาพักครึ่งนะคะ ก็ทั้งนักเตะแล้วก็คนดูเนี่ยก็จะได้ไปพักผ่อนกันนะคะ คนดูเนี่ยก็จะทยอยกันลงไปที่ห้องรับรองด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำหรือว่ารับประทานเครื่องดื่มอุ่นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างจะหนาว แต่ถ้าใครที่ยังอยู่บนสแตนนะคะ ก็เตรียมเลยเพราะว่าจะมีนี่เลยค่ะ ก็คือ T-shirt Boys นะคะ เขาจะเดินมาข้างๆสนามเพื่อที่จะมาแจกเสื้อยืดให้กับคนดูค่ะ ใครโชคดีก็จะได้รับเสื้อยืดไปเป็นของที่ระลึกนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้แฟนบอลทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ สนุกสนานไปในระหว่างที่รอการแข่งขันค่ะ ส่วนด้านล่างในสนามนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ดูแลสนามเนี่ยเขาก็จะมาซ่อมแซมนะคะ พื้นสนามแล้วก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันต่อไป พร้อมกับมีการรดน้ำในสนามไปด้วยค่ะ ได้ยินเสียงแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่าหมดเวลาพักแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มการแข่งขันครึ่งหลังกันแล้วค่ะ ในระหว่างการแข่งขันวันนี้นะคะ ก็มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ ทีมแพทย์นะคะ เขาก็จะเดินทางไปณบริเวณที่มีผู้บาดเจ็บนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์แล้วก็เตียงแบบนี้เลยค่ะ ประโยชน์ของการที่เราได้มาดูบอลในสนามนะคะ ไม่ใช่แค่เราได้มีโอกาสได้ชมการแข่งขันที่สนุกสนานเท่านั้นนะคะ เรายังได้เห็นการทำงานแบบมืออาชีพของทั้งนักฟุตบอลนะคะ กรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสนาม อีกทั้งคนดูนะคะ ก็ยังจะได้ประสบการณ์ในการชมมหรสพร่วมกันในที่สาธารณะนะคะ รวมทั้งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะได้มองเห็นว่าอ๋อนี่แหละก็คือสปิริตของการเล่นกีฬานะคะ ได้เห็นว่านักกีฬาเนี่ยเขาเล่นกันเต็มที่ขนาดไหน แล้วก็ผู้ชมนะคะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนนะคะ ให้เยาวชนในรุ่นหลังต่อไปนะคะ ได้เข้าใจถึงวิธีการเล่นกีฬานะคะ แล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬาต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เลสเตอร์ยิงประตูเข้าเนี่ยคนดูก็จะมีความสุขสนุกสนานกันมากเลยค่ะ ทั้งร้องตามนะคะ แล้วก็โบกธงไปด้วยเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากเลยทีเดียว ทุกครั้งนะคะที่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วก็คนที่โดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยวิ่งเข้ามาในสนามนะคะก็จะได้รับการปรบมือนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็ขอบคุณนะคะจากคนดูเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะทุกคนกับแมตช์ในวันนี้นะคะ ที่เลสเตอร์ซิตี้ชนะท็อตแนมสเปอร์ไป4-1 ประตูค่ะสนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะคะ ที่คนดูเลสเตอร์เนี่ยมีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งค่ะ
จบการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยก็ทยอยกันลงไปที่ด้านล่างของสนามนะคะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็ยังจะไม่กลับบ้านทันที เพราะว่าข้างล่างเนี่ยรถติดมากๆเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะมานั่งดูไฮไลท์นะคะของแมตช์อื่นๆที่ทำการแข่งขันในเวลาเดียวกันในวันนี้นะคะ รวมถึงดูไฮไลท์ของทีมตัวเองในวันนี้ด้วย ส่วนแฟนๆบางส่วนนะคะ ก็จะลงไปออยู่บริเวณด้านล่างนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะรอถ่ายรูปกับนักเตะที่เขาชื่นชอบนะคะ อยู่ที่มุมนี้ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า คนที่เขาไปยืนรอนะคะ ก็จะมีทั้งจากทีม Tottenham Hotspur เอง แล้วก็จากทีมเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็แฟนบางส่วนเนี่ยก็ทยอยกันเดินออกจากสนามไปตรงทางเดินด้านหน้านี้เลยค่ะ ถ้าเห็นแฟนบอลยกโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าก็น่าจะมีนักเตะเนี่ยเดินออกมาจากอาคารเพื่อที่จะมาขึ้นรถกันแล้วล่ะค่ะ ส่วนด้านในอาคารนะคะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยมาสั่งซื้อนะคะ เครื่องดื่มอาหารกันนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาออกจากสนามนะคะ ไปที่รถ แต่ตอนนี้เนี่ยคนแน่นมากๆเลย ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปกับนักเตะหรือว่าอยากจะมาขอลายเซ็นนะคะ แนะนำว่าให้รีบลงมาจากที่นั่งก่อนหมดเวลาการแข่งขันนานๆหน่อยค่ะ เพราะว่าจะมีคนมาแออัดกันอยู่ตรงนี้ค่อนข้างมากเลย
หลังจบเกมนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมานั่งอยู่ที่ lounge นะคะ ที่เรามาตั้งแต่ตอน ก่อนที่แมตช์จะเริ่มนะคะ แล้วก็มุมที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นมุมที่มองเห็นด้านล่างนะคะ ว่าแฟนบอลนะคะเขาจะไปต่อคิวเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ หรือว่า ขอลายเซ็นนักฟุตบอลนะคะ โดยที่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรออยู่ว่านักฟุตบอลทีมไหนจะออกมาก่อนนะคะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นสเปอร์ เพราะว่า เขาอยู่ไกลกว่านะคะ เขาก็จะมาขึ้นรถบัสที่จอดอยู่ตรงข้างหน้าตึกตรงนี้นะคะ ส่วนนักฟุตบอลของทีมเลสเตอร์เขาก็จะมาขึ้นรถของตัวเองนะคะที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะขับกลับบ้าน จอนนี่อีแวน วันนี้ไม่ได้ลง
ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีนักเตะคนไหนเนี่ยออกมาแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนบอลนะคะ ส่วนนักเตะทีมสเปอร์เนี่ยดูท่าทางก็คงจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เดินเข้าไปในรถเลยนะคะ ก็จะมีแต่เพียงนักเตะเลสเตอร์บางคนที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ลงมาแจกลายเซ็น อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือแฮร์รี่ซูต้านะคะ เบอร์ 15 กองหลังคนใหม่นะคะ มาจากออสเตรเลียเป็นกองหลังให้เลสเตอร์คนใหม่นะคะ ซึ่งก็จะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆไปอีกนานๆเลยค่ะคนนี้ รอจนกระทั่งผ่านไปชั่วโมงกว่านะคะ นักเตะทีมสเปอร์ก็ขึ้นรถเรียบร้อย แล้วก็มุ่งหน้าเพื่อที่จะกลับไปลอนดอนทันทีเลยค่ะ ก็เลยทำให้แฟนสเปอร์ที่รอถ่ายรูปเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นจากนักเตะเลยนะคะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันค่ะ สักพักก็เห็นนักเตะอีกคนนึงเดินมา นั่นก็คือวาลฟาสนั่นเองนะคะ นักเตะคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้อีกคนค่ะ หลังจากที่รอให้คนซาไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะ แฟนๆที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ จะมีความสุขกับการที่คุณผู้ชมได้พาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งขันในสนามเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศทั่วๆไปด้วยนะคะ ก่อนกลับเนี่ยเราเดินผ่านตรงหน้า reception เราเห็นอีเฮนาโชค่ะเดินออกมานะคะ ซึ่งเขาก็ ออกมาพร้อมกับภรรยานะคะ เตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านค่ะ พอเดินออกมาอีกไม่เท่าไหร่นะคะ ก็เจอสตาร์อีกคนกำลังให้ลายเซ็นและถ่ายรูปกับเด็กค่ะ ก็คือแพทสันดาก้านั่นเองนะคะ ขวัญใจอีกคนหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ภาพบรรยากาศของทีมเลสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้นะคะ ชื่นมื่นมากๆเลย เพราะว่าเราได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายค่ะ แล้วก็นักเตะของเราเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่เสริมทัพเข้ามาเมื่อตอนต้นปี ในระหว่างที่เรากำลังเดินกลับนะคะ ไปที่รถของเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามีอีกคนนึงค่ะที่กำลังรถติดอยู่คนนี้ก็คือวิลเฟรด เอนดิดี้นั่นเองนะคะ ซึ่งใจดีมากๆเลยมีแฟนนะคะ วิ่งเข้าไปขอลายเซ็นค่ะ เขาก็หยุดรถเพื่อที่จะเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนด้วยนะคะ น่ารักมากเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกๆท่านมีความสุขกับการที่ได้ชมฟุตบอลไปพร้อมกับครูชมนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Thai BTEC Sports ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ